สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีข่อยบอกเจ้าแล้วทีครับนะ อี พี นี้ทีครับนะก็อยากจะบอก เอฟ ซี ว่าเอาอีกแล้วครับ ไอ้โหลนนะครับผมบอกแล้วไง คอนเทนต์ คอนเทนต์นะแป้งติดคุกนะแป้งติดคุกทั้งวันวันนี้ครับ ทั้งวัน เอะอะก็แป้งติดคุกแป้งติดคุก มึงเคยถามตัวมึงเองบ้างไหมว่ามึงอ่ะจะติดคุกเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่อาชญานิยายครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังเท่านั้น นะครับ เคยถามตัวเองบ้างเปล่าว่าตัวเองเนี่ย จะติดเมื่อไหร่ อะโลน ก่อนที่โลนจะไปนั่งว่าคนอื่นเขาเนี่ยนะครับโลนมองตัวเองบ้างนะ นะครับ ไม่ใช่พูดเอาดีเข้าตัวนะครับสี่เอาช่วยให้คนอื่นนะครับไม่ใช่ ตัวเองถูกหมดนะครับตัวเองถูกทุกข้อมันก็ไม่ใช่นะครับทุกท่าน คือมึงจะไปร้องเรียนมึงก็ไปร้องนะครับนั่งทำคอนเทนต์นะครับ ไปวันๆนะครับนั่งทำคอนเทนต์ไปวันๆ อย่างนี้มันไม่ได้นะครับนะก็อยากจะฝากบอกนะครับพี่โลนด้วยนะครับ จะทำอะไรก็ทำไม่ต้องมานั่งน้ำบ้าน้ำลาย นะครับไร้สาระผมมองดูแล้วว่ามันไร้สาระนะครับทุกคน นะครับ คือ มันพูดแล้วยอดวิวมันขึ้นไงมันก็เลยพูดทั้งวันแหละ นะครับเพราะฉะนั้นทำเหอะทำสักทีอย่าอย่าน้ำลาย แป้งเขาไม่ได้กลัวหรอกบอกให้ ระวังแป้งตอกกลับเอานะบอกไว้เลย เอาอีกแล้วครับขึ้นไลฟ์สดข่มขู่แป้งอีกแล้วนะครับนะ มีนะครับทนายโจทก์นะครับข่มขู่จำเลยนะครับ นะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอครับ ที่ทนายโจทก์คนนี้นะครับจะมาข่มขู่จำเลย ผมเจอที่นี่ที่แรกพี่ครับไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะ แล้วโจทก์ก็น่าจะรู้รู้เห็นเป็นใจกับทนายด้วยนะครับเพื่อที่จะข่มขู่ จำเลยเพื่อให้เพื่อให้จำเลยหุบปาก ตอนนี้ครับสถานการณ์ของแป้งคือคือพูดง่ายๆคือเหมือนถูกข่มขู่อะ คุกคาม ข่มขู่อย่างหนักแล้วก็เพื่อให้แป้งปิดปากอะไรบางอย่าง นะครับ ตั้งแต่แป้งเอาแมคโครออกมาเนี่ยนะครับเอาตั้งแต่เอาแมคโครออกมาเนี่ย นะครับ เอาออกเปิดเนี่ยหลักฐานแมคโครเนี่ยทำให้ดำเนี่ยมันอยู่ไม่นิ่ง ดำอยู่ไม่ได้ครับดิ้นครับเพราะว่าอะไร เพราะรู้ตัวไงว่าตัวเองจะโดนไงนะครับเพราะรู้ตัวว่าตัวเองจะต้องโดนอะไรบ้างไง ก็เลยแบบว่า ไม่ทน ก็เลยไฟเขียวให้ ให้กับไอ้โลนะครับเป็นคนที่จะไปร้องเรียนเพื่อให้ให้แป้งเนี่ยโดนบ้าง นะครับกระบวนการนี้ก็มีดำ ป้ารั่วก็ไอ้โลนนะครับ แค่นี้นะครับที่มันจับมือกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่า ไม่มีอะไรครับ ขู่บ้าน้ำลาย ทำคอนเทนต์ไปวันๆนะครับคอนเทนต์เพื่อหลอกลวงเงิน เอฟ ซี ในนิทานเรื่องนี้ครับย้ำนะครับนิทานเนาะ เพื่อที่จะขอเงิน เอฟ ซี ไปวันๆผมดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรที่มัน หนักหนาสาหัสเลย นะครับไม่น่าจะมีอะไรที่มันหนักหนาสาหัสเลย นะครับมันก็ทำไปเรื่อยเปื่อย คือคือเรื่องของเรื่องคือแค้นไอ้โล้นน่ะนะครับทำตามใบสั่งเพื่อได้เงิน จาก เอฟ ซี ดำ ไม่รู้ว่าใครให้นะครับ นะครับให้โล้นเนี่ยครับไปจัดการจัดการแป้ง พอแป้งเนี่ยเอาหลักฐานมาเปิดทำให้ดำมาเสียหาย นะครับทำให้ดำมาเสียหายแล้วก็ ทำให้ดำเนี่ย ต้องติดคุก ในคดีบุกรุกป่า ป่าละเมาะนะครับ ก็ แค้น มันเป็นความแค้น ผมเชื่อว่าเดี๋ยวแป้งเปิดอีก เดี๋ยวแป้งเปิดอีกแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นว่าเดี๋ยวแป้งเปิดอีก ถ้าแป้งเปิดมานี่สนุกเลยนะสิครับนะ ผมเชื่อว่าแป้งเนี่ยมีหลักฐานอะไรอยู่อีกนะครับ มีหลักฐานมีหลักฐานเด็ด ผมเชื่อนะ ถ้าแป้งเปิดมานี่บันเทิงเริงใจ เอฟ ซี ครับนะครับนะครับถ้าแป้งเปิดมานี่บันเทิงเริงใจเลยนะ เอฟ ซี อืม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับสิ่งที่ โล้นทำตอนนี้เรามองออกนะเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำเพื่อเงินนะครับ ทำเพื่อเงินไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับผมดูลักษณะแล้วนะครับเงินนะสำคัญที่สุดสำหรับมัน น่าจะได้รับเงินมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะ ผมกำลังจับตาดูว่าเป็นใคร เอฟ ซี ครับที่โอนเงินให้โล้น แล้วก็ที่จะมาเล่นนะแป้งเนี่ยก็พอน่าจะทราบอยู่ว่าเป็นใครแต่ว่ายังไม่ชัดเจน คนอย่างโล้นนะครับถ้าไม่ได้ตังค์ไม่ทำนะครับจำไว้นะ เอฟ ซี นะครับ คนอย่างโล้นถ้าไม่ได้ตังค์ไม่ทำ ผมบอกเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่โล้นน่ะออกมานั่งพูดเพื่อเงิน นะครับของเงิน เอฟ ซี ดำนะครับไม่มีอะไรมากมาย เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็ ต้องการปิดปากแป้งอ่ะผมดูลักษณะแล้วนะ ข่มขู่แป้งอ่ะน่าดูเลยนะ ก็มีตอนนี้ขบวนการก็มีไอ้ปรากฏช่องหนึ่ง แล้วก็อ่า ไอ้โล้นนะครับเนี่ยสองช่องเนี่ยนะครับที่ ป้ารวยช่องหนึ่งสามช่อง ที่เล่นเรื่องนี้อยู่นะครับนะ แป้งไม่ได้กลัวนะ เอฟ ซี ผมดูแล้วดูลักษณะแล้วแป้งก็ไม่ได้กลัวนะ คือมันมันโดนอย่างเงี้ยมาตลอดอยู่แล้วแป้งมันไม่ได้สนใจหรอกโซเชียลมันคือโซเชียล แล้วมันก็พร้อมที่จะบวกกลับทุกทุกทุกอย่างถ้า ถ้ามันสุดๆจริงๆนะตอนนี้ดำอ่ะไปกดดันมันมากนะครับระวังนะครับถ้ามันมาเป็นพยานให้อะไรในคดีป่าไม้เนี่ยบรรลัยเลยนะผมบอกไว้ให้ นะครับถ้ายายด้วยและแป้งด้วยมาเป็นพยานให้คดีป่าไม้เนี่ย ดำติดคุกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับคนที่ติดติดคนที่ติดคุกไม่ใช่แป้งนะอาจจะเป็นดำนะ เพราะเรื่องของแป้งยังไม่ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับแต่เรื่องของดำเนี่ยนะครับมันกำลังจะเข้าสู่กระบวนการของอ่าของศาลในอีกไม่ประมาณเดือนหน้า นะครับส่วนเรื่องของแป้งเนี่ยมันแค่เริ่มต้นนะครับ เอฟ ซี ครับ นะแล้วแป้งเนี่ย เขาก็ไม่ได้กลัว จริงไหม เออเขาไม่ได้กลัว นะครับ อืม ก็ฝากคิดพิจารณาด้วยนะครับนะ จะตามไป จะตามไป นะครับก็ ฝากให้คิดพิจารณาครับ อืม นะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คืออยากให้ เอฟ ซี ครับติดตาม แล้วก็เฝ้าระวังไอ้คนกลุ่มนี้ให้ดีๆเพราะว่าคนกลุ่มนี้ เอฟ ซี ครับนะมาทำงานเป็นทีมเพื่อ เพื่อความแค้นเพื่อเพื่อเงินด้วยอะไรด้วยคือตอนนี้มันไม่พอใจแป้งคือต้องการปิดปากแป้ง นะครับมีอยู่แค่นี้ครับทุกคน นะครับกระบวนการล้มแป้งผมดูแล้วล้มยาก เห็นตัวเล็กๆแค่นั้นนะพริกขี้หนูนะครับ เอฟ ซี นะครับ ล้มเขาไม่ได้หรอกนะครับ เพราะเขาไม่ได้ซื้อ แต่ดำมันซื้อ <coughs> การที่พวกคุณมาทำอย่างเงี้ยกับแป้งนะผมบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นผลดีกับคุณนะครับ มันจะเป็นผลพังของไอ้ดำไอ้ดำจะพังเอานะครับในอนาคตนะครับผมบอกไว้ให้ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ให้ไอ้โล้นคิดด้วย การที่มึงทำอย่างเงี้ยมันเป็นผลเสียกับไอ้ดำนะครับผลที่ตามมาคือดำโดนเต็มๆ พวกมึงก็ทำคอนเทนต์ได้ตังค์กันไปนะได้เงินจาก เอฟ ซี แต่คนที่ต้องอมทุกข์นะครับก็คืออีดำจำไว้ นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับนะเดี๋ยวผมเข้าไปทำธุระก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ